ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่รู้ว่ามีหนุ่มมาแอบชอบเปาเปา เควินก็พยายามทำคะแนนและพยายามบอกเปาเปาไปตรงๆว่าชอบ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะสำเร็จไหม แล้วจะทำยังไงต่อไปกับคู่แข่งที่เข้ามามากมายขนาดนี้ ไปดูกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมแล้วก็เปาเปาจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวที่จะต้องไปเรียนอีก ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างอะผมลืมเล่าให้ฟังเลย ครั้งที่แล้วเนี่ยผมพยายามจะสารภาพกับเปาเปาแต่เอาจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้สารภาพอยู่ดีค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าผมไม่กล้าที่จะพูดมันออกไป เปาเปาดูสับสนอยู่ไม่น้อยเลย แต่ว่าเปาเปาก็ยอมกลับไปพักผ่อนที่ห้องเพราะว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ดึกมากๆแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้เปาเปาจะถามผมเรื่องนี้หรือเปล่า แล้วดูเหมือนว่าเอเรนั่นจะตื่นเช้าเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ทั้งที่ไฟล์บินของพวกผมเนี่ยมันก็ตั้งบ่ายโมง ไม่รู้ว่ามันไปไหนของมัน อย่าบอกนะว่าไปหาเปาเปาอีกอะ อ้าว แหม ตื่นซะเช้าเลยนะ มานั่งทำอะไรตรงนี้อะ อย่าบอกนะว่ารีบรอไปรับเปาเปาอะ เอาว่าไง ก็วันนี้เปาเปาจะต้องกลับบ้านแล้วอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้ายนี่ ฉันบอกเลยนะว่าฉันไม่เศร้าหรอก เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะตามบินกลับไปหลังจากที่ฉันเสร็จธุระจากทางนี้แล้ว ก็เรื่องของนายดิ แล้วแต่ ฉันไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว ฉันไปแล้วนะ เจอกัน เอาเดี๋ยวนะ แล้วกระเป๋านายหายไปไหนอะ ไม่เอากระเป๋าไปด้วยหรอ ไม่เห็นจำเป็นเลย ก็ฝากคนที่บ้านแล้วก็เอากลับไปแล้วล่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยจะตัวว่างๆแล้วก็จะไปช่วยเปาเปาถือของไง อืม นายนี่มันแผนสูงชะมัด เปาเปาเสร็จหรือยังอะ ฉันไม่เข้าไปนะ แต่ฉันอยู่แถวเนี้ยแหละ เปาเปาฉันมารับเธอแล้วจ้า ไอ้บ้านี่ ยังอุตส่าห์ตามมาจนได้นะ วันนี้เปาเปาไม่พลาดหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เปาเปาจะต้องกลับบ้านแล้ว ดูชุดที่คุณแม่ซื้อให้เปาเปาสิน่ารักชะมัดเลยใช่ไหมคะ มันน่ารักทุกส่วนเลยอะทุกคน อึ๊บ เอากระเป๋าไปดีกว่า แต่วันนี้เปาเปาจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยเปาเปาจะต้องมีเรียน แล้วดูเหมือนว่าไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นหรือเปล่า เพราะ เอ่อ พิงกี้อาจจะกลับมาเรียนรอบนี้แล้วก็ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังไม่มีอะไรน่าสงสัยเท่ากับพฤติกรรมของเควินแล้วล่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ เควินเหมือนพยายามจะบอกอะไรเปาเปาสักอย่างหนึ่ง แต่เควินไม่ยอมพูดมันออกมา แล้วเมื่อคืนเนี่ยเควินก็ไล่ให้เปาเปากลับมานอนเฉยเลย เฮ้ย อยากรู้ชะมัด คือเป็นอะไรของเขานะ หรือว่าจะปรึกษาเรื่องอะไรหรือเปล่าอะ เปาเปาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย ไม่อยากจากที่นี่ไปเลยนะเนี่ย เพราะว่าที่พักมันสวยมากๆทุกคนดูสิ แล้วพ่อแม่ของเปาเปาเนี่ยก็คืออยู่ที่เมืองนี้ตลอดเลย เพราะว่าต้องมาทำธุรกิจแถวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้เปาเปามาเที่ยวใหม่ดีกว่า รู้สึกว่าเขากำลังจะเปิดเป็นบาร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มนะ เปาเปาเห็นเขากำลังก่อสร้างอยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวไว้พามาเที่ยวนะคะทุกคน วันนี้รอเปาเปานานไหมเควิน เร ไม่นานเลยเปาเปา เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันจะไปส่งเธอที่สนามบินนะ แล้วอย่าลืมที่เราคุยกันไว้ล่ะ คุยอะไรเยอะแยะ พูดมากใช่ไหม มาเปาเปาเอากระเป๋ามา เดี๋ยวฉันถือกระเป๋าให้เธอเอง เฮ้ย เดี๋ยวฉันเองไม่ต้องเลย เฮ้ยไอ้บ้านั่นไวชะมัด โอเคทุกคนขอบคุณมากๆนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะตกเครื่องอ่ะ ไปกันเร็วทุกคน เอากระเป๋ามานี่ ฉันถือเอง นายตามมาเงียบๆก็พอ อ่ะ ไอ้บ้านั่นแย่ออกไปจากมือเฉยเลย อะไรวะน่ะ
อ้าวคุณพ่อคุณแม่หนูมาแล้วค่ะ
โอเคจ้ะลูกเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมจ๊ะอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเครื่องก็จะขึ้นแล้วนะจ๊ะแต่ว่ายังมีเวลาอีกอีกนิดหน่อยแม่ว่าหนูไปหาอะไรกินในเกตก็ดีนะแม่กับพ่อเนี่ยคงมาส่งได้แค่เท่านี้แหละจ้ะเพราะว่าข้างในเนี่ยวุ่นวายมากๆเลยแล้วก็เขาไม่ให้เราเข้าไปด้วยนะเออเดี๋ยวนะอุ๊ยนั่นโอ้โฮมีหนุ่มถือกระเป๋าให้ถึงสองคนเลยเหรอเนี่ยลูกพ่อนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะ
แหมคุณคะลูกเราก็น่ารักขนาดนี้
ทำไมถึงจะไม่มีหนุ่มถือกระเป๋าให้ล่ะคะเหมือนตอนสาวๆเลยเอ่อสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวผมเอากระเป๋าเปาๆไปเอ่อเช็กอินก่อนนะครับ
รอด้วยสิเควิน
เออสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่
แหมแม่ก็ว่าทำไมวันนี้เควินดูรีบๆที่แท้อ๋อมีหนุ่มอีกคนมาหวัดดีจ้ะเรเรไม่ได้กลับไปที่นู่นกับเปาเปากับเควินเหรอลูก
เออทางผมเนี่ยยังต้องคุยธุรกิจที่บ้านอยู่นะครับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็อาจจะต้องหยุดตรงนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้ผมตามเปาเปากลับไปเองครับธุรกิจที่บ้านเนี่ยน่าจะเยอะมากๆเลยนะโอเคจ้ะเอาเป็นว่าพวกลูกเนี่ยเข้าไปได้แล้วล่ะ
ส่วนเรเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่กับพ่อเนี่ยขับรถไปส่งที่พักแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
รักแม่กับพ่อนะคะจุ๊มว่าพ่อจุ๊มว่า
เจอกันนะลูกดูแลรักษาตัวเองด้วยล่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพ่อมีเซอร์ไพรส์ให้ลูกที่นู่นด้วยล่ะนะอีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะส่งข่าวไปหา
ใช่จ้ะหวังว่าลูกจะชอบนะจ๊ะเพราะว่าแม่รู้สึกว่าลูกเนี่ยเริ่มโตขึ้นแล้วควรมี
เออคุณอย่าไปพูดอย่าเพิ่งพูดให้ลูกเซอร์ไพรส์เองดีกว่า
เซอร์ไพรส์เองเหรอคะโอเคค่ะไม่เป็นไรไม่บอกก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเปาเปารู้เองที่นู่นก็ได้ bye bye นะลูก
บ๊ายบายจ้ะลูกรักลูกนะ
รักพ่อกับแม่เหมือนกันค่ะ
บ๊ายบายเปาเปาอย่าลืมที่เราคุยกันไว้นะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปหาเธอให้เร็วที่สุดเลยดูแลตัวเองนะเดี๋ยวฉันจะไปหา
โอเคเรไว้เจอกันนะ
บ๊ายบายคนเก่ง
แหมคุณดูสิคนกงคนเก่ง
โอ๊ยลูกเรานี่เนื้อหอมจริงๆเลยไปได้แล้วมั้งครับมาเปาเปาเข้าไปเร็วๆ
โอ้รู้แล้วน่า
ไอ้บ้านั่นขยันทำคะแนนจริงๆเลยดีนะที่มันไม่กลับมารอบนี้ด้วยอะเซ็งเอ๊ะทำไมมันถึงได้ช้าขนาดนี้ล่ะครับพี่สาวไม่ทราบว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกนานไหมครับสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้กำลังเช็คระบบอยู่สักครู่หนึ่งนะคะโอเคค่ะผู้โดยสารสองท่านใช่ไหมคะชื่อคุณเควินแล้วก็คุณเปาเปานะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สาวขอโทษด้วยนะคะเพื่อนหนูหัวร้อนไปหน่อยเควินต้องตรวจกระเป๋าได้วยเหรอ
ต้องตรวจสิตามระเบียบของสนามบินน่ะ
โอ้กระเป๋าเข้าเครื่องไปแล้วอ่ะ
ขออนุญาตตรวจเช็คสัมภาระนิดนึงนะคะในกระเป๋ารู้สึกโอ้โหของเยอะมากเลยนะเนี่ยมีแต่เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับโอเคค่ะทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีผ่านค่ะ
เรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่านนะคะโอเคค่ะงั้นผู้โดยสารเช็คอินไว้ก่อนนะคะ อ่า สามารถขึ้นเกตได้เลยนะคะณเวลานี้เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่าน ตอนนี้สายการบิน Avatar Airlines เที่ยวบินที่ หนึ่ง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  กำลังจะขึ้นในเวลานี้ เครื่องบินมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง Avatar World ขอให้ทุกท่านเดินมาที่ gate ได้แล้วค่ะ โอเค เขาเรียกแล้วเปาเปาปะเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งของเรากัน
ทำไมวันนี้เควินดีกับปอปอแบบผิดปกติเลยนะเนี่ย กลับบ้านกันสองคนเหรอ ก็เลยดีด้วย
มาเดินมาเร็วๆ
เควินเปาเปาจองเที่ยวบินแบบว่าเป็นที่นั่งธรรมดาไว้นะไม่ใช่ที่นั่งพิเศษอะเควินอาจจะนั่งที่พิเศษมาแต่ว่าเปาเปานั่งที่ธรรมดามานะสิ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกระเป๋ามันก็ได้เราน่าจะต้องแยกกันนั่งล่ะ
เออแยกกันนั่งเหรอคงไม่ต้องหรอกมั้งเพราะว่าฉันตอนแรกฉันจองที่นั่งพิเศษไว้เผื่อเธอด้วยแต่ว่ารู้สึกเธอจะไม่ยอมนั่งฉันก็เลยไปจองที่นั่งธรรมดาเอาไว้อีกที่หนึ่งอะอยู่ข้างกันเลยมาเดี๋ยวฉันพาไป
โอ้โห มาขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปหาที่นั่งกันเถอะ
เดี๋ยวฉันเก็บกระเป๋าแป๊บนึงนะฮึบ
แล้วกระเป๋าของเควินอยู่ไหนล่ะไม่เอามาด้วยเหรอ
ฉันไม่ได้เอาขึ้นเครื่องมันอะเดี๋ยวค่อยไปรับที่นู่นนี่เปาเปาเธอขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งที่สองใช่ไหมขามาก็คือครั้งแรกแล้วก็ขากลับอีกครั้งหนึ่งฉันจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเธอว่างเธอก็รัดเข็มขัดได้เลยนะมันอันตรายน่ะ
โอเคได้เลยปะปารันละ เควินด้วยสิ
ฉันก็รัดแล้วเหมือนกันนี่ไง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องบินกำลังขึ้น ได้โปรดท่านผู้โดยสารกรุณานั่งอยู่ประจำที่ของตัวเอง เฮ้ยเปาเปาตื่นเต้นจังเลยเควิน
ไม่ต้องตื่นเต้นนะฉันอยู่ข้างๆเธอแล้วนี่ไง
ทำไมวันนี้เควินดูแปลกๆจังปาปาถามได้ไหมแล้วเรื่องอะไรนะที่เควินพยายามจะบอกปาปาแต่ไม่ยอมบอกอะ
เออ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 เปล่าไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากจะบอกเธอว่าเอออยากให้เธอตั้งใจเรียนแล้วก็รีบกลับบ้านเพราะว่าพ่อแม่ของฉันเป็นห่วงน่ะ
แค่นี้เองนะเหรอโถ่เว้ยปาปาก็นึกว่าเรื่องอะไร โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวปาปาจะตั้งใจเอง
เดี๋ยวค่อยบอกวันอื่นดีกว่าครับทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมไม่อยากโดนปฏิเสธน่ะโอเคเปาเปาตอนนี้ถึงแล้วล่ะไปะเรากลับบ้านกันดีกว่า
เควิน แล้วเราต้องมาเอากระเป๋าของเควินด้วยอะกระเป๋าเควินใบไหนอะเดี๋ยวปาปาช่วยยก
ไม่เป็นไรงั้นเธอถือกระเป๋าของเธอไปก่อนละกัน
ก็ได้
เดี๋ยวฉันยกเองมันหนักอะกระเป๋าฉันอะนั่นไงใบเนี้ยแหละสนามบินนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคปะเปาเปาเรากลับบ้านกันนะพ่อกับแม่ของฉันคงคิดถึงเธอมากๆเลยล่ะ
A few moments later.
ฮัลโหลได้เลยเพื่อนวันนี้ปอปอน่าจะกลับมาแล้วล่ะฉันไม่ได้ไปรับที่สนามบินเพราะว่ารู้สึกเออจะกลับมากับเควินใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้เควินมาที่บ้านเลยฮะอะไรนะนี่นายตัดสินใจไปแล้วเหรอโอ้โหนายทำเรื่องใหญ่แบบนี้ไปคนเดียวได้ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจะช่วยจัดการให้แล้วกันแต่ว่าฉันอาจจะไม่ได้ให้เปาเปาเออจัดการทุกอย่างแค่คนเดียวแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยฉันคิดว่าเปาเปายังไม่พร้อมน่ะ ฮะ อะไรอะจะให้หนูเปาเปาแต่งงานเหรอแต่งงานกับใครน่ะยังไม่พร้อมเรื่องอะไรอะฉันอยากรู้จังเลยเกิดอะไรขึ้นตอนที่เปาเปาไปเที่ยวนะคุณคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวไว้คุยกันเดี๋ยวฉันจัดการเองโอเคคืองงไปหมดเลยคุณถามว่าเรื่องใหญ่ไหมมันก็ใหญ่นะแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่หนูเปาเปาเขาจะไปแต่งงานอะไรยังไงกับใครหรอกคุณอย่าคิดไปเองเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็คงได้คุยกับหนูเปาเปาแล้วล่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพ่อกับแม่ของเปาเปาเนี่ยน่าจะยังไม่ได้บอกข่าวเรื่องนี้กับเปาเปาเลยถ้าคุณตกใจขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าเรื่องคงใหญ่น่าดูเลยสินะ อืมใหญ่อยู่เดี๋ยวผมบอกคุณเดี๋ยวนี้แหละโอ้ย ถึงบ้านสักทีนะคิดถึงบ้านชะมัดเลย
เปาเปาก็คิดถึงบ้านหลังนี้เหมือนกัน คิดถึงคุณป้ากับคุณลุงด้วยอ่ะ ไปหาคุณป้ากับคุณลุงดีกว่า
เปาเปาเธอถือได้ไหมนั่นน่ะ
ถือได้แค่นี้เองมันลากได้เควินมาเร็วจ๊ะเอ๋คิดถึงหนูไหมคะคุณป้ากับคุณลุง หนูกลับมาแล้วค่ะ
พ่อกับแม่สวัสดีครับโอ๊ยเปาเปาของป้าคิดถึงหนูสุดใจเลยละจ้ะยินดีต้อนรับกลับมาบ้านนะเปาเปาเอ่อ เอายังไงดีล่ะหนูกับเควินเนี่ยเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวลงมาทานอาหารกับเอ่อลุงกับป้าแล้วกันลุงกับป้ามีเรื่องที่จะคุยด้วยน่ะทำไมดูเหมือนเรื่องมันใหญ่มากเลยล่ะครับพ่อกับแม่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยก็มีนิดหน่อยนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยทีเดียวแล้วกันนะเพราะว่าคุยเรื่องนี้แล้วน่าจะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีกว่านะลูกๆเอาของไปเก็บเถอะ
โอเคค่ะคุณป้า คุณลุงไม่ต้องเครียดนะคะ เควินไปแล้วอย่าซักไซ้ผู้ใหญ่ เอาของไปเก็บกันก่อนเร็วๆ คิดถึงห้องจัง แต่ว่า เอ ตู้นี้ไม่ใช่ของเปาเปานี่คะ สงสัยคุณป้า โอ้โห ซื้อของมาให้เปาเปาเพียบเลยอะ แถมซื้อตู้ให้ด้วย สงสัยของเปาเปาจะรกไปหน่อย ว้าว ของเยอะชะมัด เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เดี๋ยวไว้คุยกับคุณป้า รู้สึกคุณป้ามีเรื่องเครียดจะคุยด้วย แหม แล้วก็ชุดนี้ก็น่ารักไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> รีบไปคุยกับคุณป้าดีกว่า อีกสองสามวันโรงเรียนจะเปิดแล้วล่ะค่ะทุกคน
มันเป็นความต้องการของพ่อกับแม่ของหนูซึ่งลุงเนี่ยก็ขัดไม่ได้หรอกนะแต่ว่าลุงจะช่วยหนูดูแลเอง
เอ๊ะ เรื่องอะไรเหรอคะ เห็นคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับเปาเปาด้วยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรแฮะ
คือแม่กับพ่อหนูเนี่ยเห็นหนูโตขึ้นไปทุกวันๆแล้วก็บ้านเราก็มีเด็กผู้ชายอะนะนั่นก็คือเควินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยคิดว่าถ้าเปาเปาเนี่ยจะต้องเรียนที่นี่แล้วเขาก็จะต้องกลับมาที่นี่เหมือนกันเขาก็เลยซื้อบ้านไว้อีกหลังหนึ่งนะจ๊ะให้หนูฮะอะไรนะครับแม่ซื้อบ้านให้เปาเปาเนี่ยนะ
อะอะเอ้ยเดี๋ยวนะ เปาเปาต้องเป็นคนตกใจสิเควิน
ฉันก็ตกใจเหมือนกันนั่นแหละเธอจะไปอยู่คนเดียวได้ยังไงเธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเลยนะ
เออ นั่นน่ะสิ แล้วหนูจะอยู่คนเดียวได้เหรอคะคุณป้าคุณลุง หนูกลัวหนูไม่เคยอยู่คนเดียวมาก่อนเลยอะ
อะไรครับเนี่ยไม่ได้นะพ่อกับแม่ผมไม่ยอมผมจะไม่ให้เปาเปาอยู่คนเดียวเพราะผมเป็นห่วงเปาเปาจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาคุณลุงกับคุณป้ามาคุยกับผมเลยเดี๋ยวผมจะจัดการแล้วก็คุยกับคุณลุงกับกับคุณป้าเอง
เฮ้ย ทำยังไงดีนะเนี่ย แล้วบ้านหลังนั้นจะใหญ่ขนาดไหน จะเป็นยังไง แล้วเปาเปาจะอยู่ได้ไหมอะ <laughs>